วิดีโอนี้เราจะพาคนดูไปเที่ยวหาด Kitsilano beach กับพวกเรานะครับ หาด Kitsilano เป็นหาดที่คนแวนคูเวอร์นิยมมาดูพระอาทิตย์ตกในวันที่อากาศดี วันนี้เป็นวันที่มีพระอาทิตย์ยาวนานที่สุดของปี แถมยังเป็นวันเริ่มต้นซัมเมอร์วันแรกด้วยนะครับ แล้วเราจะพาคนดูนั่งขนส่งสาธารณะไปเที่ยวกับพวกเรา
ไทเลอร์เกาะแน่นๆนะ เดี๋ยวหล่น ไปเลยไปเลย อันนี้ก็คล้ายๆกับบขสบ้านเรานะ เป็นที่รอรถเมล์นะครับ จะมีป้ายเรียงตามจุดต่างๆนะ ตรงนู้นด้วย วันนี้แดดดีมากนะครับ เรากำลังจะไป beach กัน ออกเสียงถูกไหมเมื่อกี้ ถ้าออกเสียงผิดนี่มันจะเป็น beach เลย แต่ว่านางตัวน่ารัก วันนี้อากาศ วันนี้อากาศดีนะครับ เรากำลังจะไปเที่ยวชายหาดกัน ตั้งใจว่าจะไป Kitsilano ก็เลยถ่ายบรรยากาศการเดินทาง ระหว่างทางให้ผู้ชมดูนะครับ รีวิวหาด Kitsilano beach นะ รถไฟสีถลอก ตรงนี้จะบอกเวลาในการรอรถไฟนะครับ เที่ยวถัดไปอีกสองนาทีนะ แล้วก็ถัดไปอีกสี่นาที ถัดไปอีกหกนาที วันนี้ถือว่ารถไฟมาเร็วนะเนี่ย ปกติมันห่างกว่านี้นะ มันเหมือนกับว่าถ้าคนเยอะมันก็จะมาเร็วขึ้นนะครับ มาแล้ว จองข้างหน้าแล้วนะไทเลอร์ ยืนได้ครับ หวาดเสียวไหม แดดจ้ามาก เพลงเอาแว่นให้ลูกหน่อย หาหูไม่เจอ ตอนนี้อากาศ ยี่สิบหก องศานะครับข้างนอก เราออกมานี่ ห้าโมงกว่าแล้วนะ แดดเปรี้ยงเลยนะครับ สถานีรถไฟนี้สวยนะครับ สวยไหม ผนังมีกระจกวงกลม คนดูบอกแค่นี้สวยเลยใช่ไหมเนี่ย แดดแรงมาก และนี่คือแดดตอน หกโมงสี่สิบห้านะครับ อย่างกับบ่ายสามโมงครึ่งบ้านเรา จะให้คนดูดูนี่นะครับ อันนี้เขากำลังสร้างตึกอยู่นะ แล้วก็เห็นนั่นไหมครับ เป็นไม้นะ ตึกอาคารบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เขาใช้วัสดุแบบไม้กันนะครับ สำหรับเสาข้างในอาจจะเป็นโครงสร้างเหล็กแหละ แต่ว่าก็ยังห่อด้วยไม้นะ แล้วก็ผนังเนี่ยก็จะเป็นไม้นะครับ เสาเฉียงเฉียงอันนี้ผมเคยเห็นที่ญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ ความแข็งแรงทนต่อแผ่นดินไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้าคนดูรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ดูรอยสักที่ขานะ เท่มาก
ป้าน
เฮ้ย นก นกเข้ามาจริงๆด้วย เบาๆนะ นี่เข้ามาอยู่ใกล้ๆคนเลยนะเนี่ย รถของเรามาแล้ว แต่ข้างหน้าเขาเขียน sorry อ่ะ sorry ก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้คือขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่เพราะมาจอดเขาจอดให้คน
ประตูเปิดตรงนี้ขึ้นได้เลยนะเนี่ย แล้วเราก็แท็บบัตร
นั่งไหนไทเลอร์
ครับ ไทเลอร์ แอร์เย็นมากเลยนะ Thank you ตอนนี้เราถึงแล้วนะ เรากำลังจะไปไหนใต้ เราจะไป Whole Foods นะ ไปซื้อของกินนะครับ เอาไปกินที่ชายหาด เฮ้ย มีหมาด้วย ซุปเปอร์มาร์เก็ต Whole Foods กินอะไรกันน่ะ
เอาอันเดียวใช่ไหมอันเดียวพอเนาะ
แซลมอน อืม อันเดียวพอครับ อันนี้ถาดใหญ่สามชิ้นนะครับ สามสิบสี่เหรียญ ผลไม้แบบน่ากินมากอะ่ะ แล้วก็อันนี้ผักชีลาวนะครับ เอาไว้ทำแกงอ่อมนะครับ อันนี้เป็นถนนช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็เป็นทางเดินสำหรับเดินไปที่หาดนะครับ มองเห็นหาดอยู่ไกลๆนู่นแล้วนะครับนะ สีน้ำเงินนั่นนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเข้าหน้าร้อนวันแรกนะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีพระอาทิตย์ยาวนานที่สุด พระอาทิตย์ตกประมาณสามทุ่มเท่าไหร่นะตาย สามทุ่มครึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเนินลงไปแบบเอียงมากนะครับ ความเอียงประมาณนี้นะครับ มีร้านอาหารอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับ เริ่มเห็นความเป็นเมืองชายหาดอยู่ข้างหน้าแล้วนะ ได้กลิ่นทะเลแล้วนะเนี่ย กลิ่นปิ้งย่างไม่ใช่กลิ่นทะเล มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคนยืนกินอาหารนี่นะครับ ก็จะเป็นที่ที่เขาตั้งไว้ริมถนนแบบนี้นะฮะ ในช่วงที่เป็นหน้าหนาวเขาก็จะปิด พอถึงหน้าร้อนเขาก็จะออกมาใช้กัน อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะครับ สไปซ์อันนี้ไทเลอร์ อันนี้ไม่รู้น้ำอะไรเดี๋ยวลองไปกินดีกว่า น้ำส้ม sugar free เขาบอก
ป้าเอาไปกินเหรอ
ใช่ครับ ห้าเหรียญแปดสิบหกนะครับ สองขวด
ได้ไหม
ราคาน้ำที่ร้านตรงนี้พอๆกับทั่วไปนะครับ ไม่ได้แพงกว่าปกติเหมือนเมืองชายหาดแบบที่บ้านเรานะ ตรงนู้นเห็นประตูสีรุ้งนะครับ ที่นี่เขาสนับสนุน แอล จี บี ที นะครับ แล้วก็ความเท่าเทียม มีกราฟฟิตี้ตรงนี้ด้วย บรรยากาศคือแบบว่าดีมาก อันนี้เป็นเมืองชายหาดในแคนาดานะครับเนี่ย หาดที่เรากำลังไปคือ Kitsilano Beach โอ้โห คนตรงนู้นน่ะ เยอะมาก เพิ่งเคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ที่ Kitsilano นะ โอ้โหดูคนดิครับ
แต่ไม่ได้เอาอันนั้นมาอันนั้นมันหนัก
เยอะมากเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ ที่ปุ่ม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟตรงนู้นก่อนนะ ขอลองกินน้ำที่เพิ่งซื้อมาก่อนนะครับ อืม
ไม่มีมันไอติมมาได้ไง ไอติมมาได้ไงวะ
อืม
อะไรดิ
น้ำส้มแบบ
อะไร
ซ่ามากๆ
อะไร
เป็นไงบ้าง ขอดูกาแฟ
มามี
อืม กาแฟ ชื่นใจอ่ะ นมดี โหแดดดีมาก ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือทุ่มสี่สิบนะครับ แดดเหมือนประมาณสามโมงสี่โมงเย็นประมาณนั้น คนนั่งอยู่ตรงสนามหญ้าตรงนู้นนะครับ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีร้านขายอาหารนะครับ เรียกว่าอะไร food truck หรือเปล่า แล้วก็ตรงนู้นนะครับ แล้วก็สีฟ้าๆที่เห็นนั้นเป็นทางให้วีลแชร์ลงหาดนะครับ หรือไม่ก็รถเข็นเด็กนะฮะ ตรงนู้นก็จะมีแก๊งวัยรุ่นเปิดเพลงนะครับ เนี่ยเพลงที่เราได้ยินอยู่นะครับ มาจากตรงนู้นนะ รถขายอาหารนะ รถขายไอติม รถขายอะไร อ๋อ ขายไอติมนะครับ คนเยอะมากๆครับ ผมไม่กล้าถ่ายเข้าไปด้านในหาดตรงนั้นนะ เพราะว่ากลัวจะไปรบกวนคนอื่น เพราะว่าแบบ เขา บางคนก็แต่งตัวแบบนุ่งน้อยห่มน้อยเนาะ ก็เกรงใจเขานะฮะ แต่อยากบอกว่าคนเยอะมากๆ ที่นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาหน้าร้อนนะครับ คนเขาจะมาแบบตามชายหาดมานอนตามหาดเนี่ยฮะแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ คือแบบ ต่างจากบ้านเรามากอะต่างแบบ เหมือนเวลาเราดูในหนังแหละเดี๋ยวผมเอาภาพประกอบแล้วกัน เดี๋ยวจะขึ้นภาพ insert ประกอบนะครับ แบบนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับ คนเยอะมากๆ ยาวไปตลอดชายหาดถึงตรงนู้นเลยอ่ะ อ่ะ ไทเลอร์ค่อยๆยกขึ้นนะ ค่อยๆ
Goodbye.
อุ้ย ทรายมันแห้งอ่ะ เอาใหม่ โอ้โห วันนี้สวยมาก มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ คนเยอะมากๆ แล้วก็แบบ ยาวตลอดแนวหาดเลยนะครับ หาดก็มีความยาวผมว่าน่าจะประมาณ กิโลกว่าหรือสองกิโลเนี่ยแหละ ที่เห็นตัวอาคารนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างตัวนะครับ มีในทุกๆชายหาดที่นี่นะครับ เพราะว่าคนเล่นน้ำแล้วเขาก็ต้องการล้างตัวเนาะ อยากให้ที่บ้านเรามีแบบนี้บ้างนะครับ จากแผนที่นะครับที่เห็นมีห้องน้ำนะ ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวอาคารที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็หาดนี่นะครับ ก็จะยาวตลอดแนวไปนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมยืนตรงนี้นะครับ ก็คือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวหาด ซึ่งยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ
Okay.
สำหรับเก้าอี้สแตนเลสเนี่ยครับ ก็เป็นของรัฐนะครับ เอามาไว้ให้บริการสำหรับคนที่มาเที่ยวที่หาดนะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของหาดนี้ด้วยนะครับ เดินมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็เจอที่อาบน้ำอีกอันนึงแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็น playground นะครับ สำหรับให้เด็กๆไปเล่นนะครับ หลังต้นไม้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู playground หน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เวลาถ่าย playground ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเด็กๆเล่นอยู่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ความ privacy นะฮะ เขาไม่ถึงกับแบบห้ามหรอก แต่ว่าเคยเห็นป้ายระวังว่าเวลาอยู่ที่ playground ให้ระวังแบบการถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าทุกที่หรือเปล่านะ ผมแค่บอกว่าเคยเห็น อาจจะแบบเฉพาะบางที่นะครับ วอลเลย์บอลชายหาดนะครับ แล้วก็ยาวไปตรงนู้นเลยนะครับ นับเป็นคู่นะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ สนามนะ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายตามถนนตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นเป็นรถลากชายหาดนะครับ เป็นที่นิยมของที่นี่นะ นี่นะครับ นึกว่าดู Top Gun Maverick อยู่นะ <laughs> แล้วก็ตรงนู้นไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ โยนบอลชายหาดนะ โยนลงไปใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตะข่าย ตะข่ายกลมๆนั่นนะครับ เขาโยนลงแล้วเขาก็จับกัน ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเอาไว้สำหรับให้คนมาปิกนิกนะ มีโต๊ะที่อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับ มีคอร์ตบาสเกตบอลนะ ผมควรจะเรียกสนามบาสเกตบอลหรือเปล่า บาสเกตบอลเขาไม่เรียกว่าคอร์ตหรือเปล่าครับ เดินมาสุดหาดนะครับ ตรงนู้นจะเป็นทางโค้งนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็ต้นไม้นะครับ ให้คนมานั่งปิกนิกกันนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีคนแบบ ใส่บิกินี่น้อยลงแล้ว ก็น่าจะถ่ายง่ายขึ้น เมื่อกี้ตอนที่ผมอยู่ตรงหาดเนี่ย คือแบบว่าแต่ละคนนะครับ แต่งตัวแบบ ใส่บิกินี่กันหมดเลยนะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าสามารถจะถ่ายได้ไหม ก็เลยไม่กล้าจะถ่ายนะ แต่จริงๆอยากให้เห็นบรรยากาศมากว่าตลอดชายหาดเนี่ย คนเยอะแค่ไหนนะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังผมนะครับ นี่จะเห็น คนเดินฝักใฝ่นะฮะ แล้วก็นู่นมีจับกลุ่มปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปที่ชายหาดนะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่คนแต่งตัวค่อนข้างจะเรียบร้อยกว่าตรงนู้น แล้วผมจะถ่ายให้เห็นนะครับว่ายาวไปตลอดหาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นจับกลุ่มกันปาร์ตี้นะครับ เปิดเพลงเพลงที่ดังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ทราบการติดตามวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ ผมเดินเข้ามาบริเวณตรงที่เป็นเนินสนามหญ้านะครับ จะมาให้ดูบรรยากาศนะ คือจากตรงนู้นผมเดินมานะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณชายหาดเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเนินสนามหญ้า ให้คนมานั่งพัก ถ้าเกิดไม่อยากนั่งที่ชายหาดนะครับ สามารถนั่งสนามหญ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูวิวพระอาทิตย์ตกตรงนั้นได้ด้วยนะครับ โอ้โห เหมาะกับการแบบ มานั่งปิกนิก แล้วก็เอาอะไรมากินกันนะ นี่นะครับ ข้างหลังผมตรงนี้นะฮะ ก็จะมีคนปิกนิกกินอะไรกัน เพราะว่าเวลาที่เรากินตรงชายหาด เมื่อกี้มันมีทรายนะครับ กระเด็นขึ้นมาเวลาลูกเล่นนะฮะ เดินลงมาตรงนี้นะครับ ก็เจอนี้นะครับ น้ำดื่มสำหรับเอาไว้บริการคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา check it up ซิว่าคนแถวนี้เขากินอะไรกันบ้างนะฮะ ก็มีพิซซ่า เป๊ปซี่ เรดบูลนะครับ แล้วก็น้ำอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็มีคนกำลังจะเอาอะไรมาทิ้งอีก อยากจะแกะออกมาดูเหมือนกันนะว่าเขากินอะไรนะฮะ ตรงนี้ป้ายเขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้พาหมาลงมานะครับ ถ้าไม่ทำตามก็คือฝ่าฝืนนะฮะ ปรับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทไทยนะ คูณยี่สิบเจ็ดเข้าไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เห็นคนพาหมาเข้ามากันเยอะอยู่นะ ตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบแปด แล้วนะครับ วันนี้พระอาทิตย์จะตก สามทุ่มครึ่งนะฮะ ก็คนก็รอดูพระอาทิตย์ตกกัน เดี๋ยวผมต้องรีบเดินกลับไปดูพระอาทิตย์ตกกับลูกก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีภูเขาบังอยู่นะครับ แป๊บเดียวมันก็จะตกลับขอบฟ้าคือแบบว่าแสงก็จะหายไปเลยนะ ตอนนี้เดินใกล้จะถึงที่ของผมแล้ว คนเหมือนจะแต่งตัวกันแล้วนะ เลิกใส่บิกินี่กันแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ นี่มันเชียร์บอลแล้ว <laughs> เดี๋ยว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 นี่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าหรือว่า อันนี้คือเบียร์ของคนที่นี่นะ ไม่รู้ว่าเบียร์อะไรนะ ตอนนี้เรากลับกันแล้วนะครับ คนอื่นก็ค่อยๆทยอยกลับกันแล้วนะ สามทุ่มกว่า